ใครกำลังว้าวุ่นใจเพราะอยากมาพบเจอกับคุณขอไพ่บอกทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของเขากันก่อนนะคะ ว่าจะมีบุคลิกลักษณะประมาณไหนเนาะ จะตรงกับคนที่คุณนึกไว้คิดถึงไว้ในใจหรือเปล่านะคะ ขอพลังงานของเขาหน่อย พลังงานของคนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมสองดาบเนาะ เป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดใจให้ใครนะคะ ปิดตัวเอง ปิดหัวใจตัวเองเนาะ ปิดตาไม่มองใครด้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันเป็นคิงถือเหรียญนะคะ เป็นคนนิ่งๆเงียบๆนะคะ ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกเนาะ แต่ว่าเป็นคนที่อบอุ่นจริงใจนะคะ ถ้ารักใครแล้วก็รักจริงเนาะ แล้วก็พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู เป็นคนที่ถ้าเปิดใจให้ใครก็พร้อมมั่นคงนะคะ พร้อมสร้างครอบครัวไปด้วยกัน พร้อมจะชัดเจนนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ระมัดระวังตัวพอสมควรนะคะ ระมัดระวังหัวใจตัวเองพอสมควร ไม่ค่อยเปิดใจให้ใครง่ายๆ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเขารักแล้วเขารักจริงนะคะ เขาอาจจะไม่อยากเจ็บปวดก็ได้ เขาถึงเป็นคนที่ถ้าไม่พร้อมเขาจะไม่เปิดใจให้ใคร ถ้าไม่รู้สึกว่าเป็นคนที่ใช่เขาก็จะไม่เปิดใจให้ใครเนาะ แต่ถ้าเปิดแล้วเขาก็พร้อมจะมั่นคง พร้อมจะชัดเจนนะคะ มีพลังงานของคนธาตุลม ธาตุดิน แล้วก็ธาตุไฟ ถ้าตรงกับพลังงานที่คุณนึกไว้เราไปต่อนะคะ หรือว่าเราดูกันต่อก็ได้ เผื่อถ้าคุณที่ไม่มีใครที่อยู่ในใจนะคะ ทำไมเขาถึงว้าวุ่นใจนะคะ ทำไมถึงอยากมาพบเจอกับคุณ ห้าถ้วย รู้จักกันแล้วหรือเปล่า เป็นความทรงจำของกันและกันไหม เดท พลังงานของคนเก่า คนที่ผ่านการเจ็บช้ำเสียใจอกหักผิดหวังมาก่อนหน้านี้นะคะ ขึ้นมาสองใบแล้วเนาะ ถ้าคุณกับเขาไม่ใช่คนเก่าของกันและกัน ตัวเขาก็อาจจะมีความรักความสัมพันธ์ครั้งก่อน ครั้งก่อนหน้านี้ที่ไม่ดีนะคะ The Tower สามใบนะคะ เป็น เป็นพลังงานของความผิดหวังเสียใจ การอกหัก การผิดหวังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ทำไมเขาอยากมาพบเจอกับคุณล่ะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่จบไปแล้ว ทำไมถึงอยากกลับมาอีก Judgment นะคะ เป็นชะตาฟ้ากำหนดนะคะ Queen ถือถ้วย ยังคงตัดใจไม่ได้นะคะ ยังคงคิดถึง ยังคงเฝ้ามองนะคะ เป็นคนที่มีความอ่อนไหวในเรื่องความรัก เป็นคนที่รักแล้วรักเลยเหมือนกันนะคะ คนคนนี้ สามเหรียญ อยากกลับมา อยากหันหน้ามาพูดคุยปรับความเข้าใจกันนะคะ ถ้ากลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ ขอเป็นเพื่อนได้ไหม อย่างน้อยก็ขอให้มีเขาอยู่ในชีวิตของคุณนะคะ ใครกำลังว้าวุ่นใจเพราะอยากมาพบเจอกับคุณ มีพลังงานของคนเก่าค่อนข้างเยอะนะคะ ทั้งห้าถ้วย Death The Tower แล้วก็สามเหรียญก็ได้นะคะ เป็นคนที่อยากกลับมานะคะ อยากหันหน้ามาพูดคุยปรับความเข้าใจนะคะ ห้าถ้วยก็ยังลืมเรื่องราวเก่าๆที่ยังเจ็บช้ำที่ยังฝังใจไม่ได้นะคะ ยังคงวนเวียนยังคงรู้สึกเศร้าเสียใจนะคะ นึกถึงคิดถึงเนาะเดทมันเป็นสิ่งที่ตายไปแล้วนะคะ แต่ก็อยากจะเกิดใหม่นะคะ เกิดใหม่มาเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่นะคะ Judgment เป็นสิ่งที่ชะตาฟ้ากำหนดแล้วนะคะ ว่าคุณกับเขาอาจจะต้องคู่กันหรือกลับมาพบเจอกันอีกครั้งก็ได้นะคะ The Tower ก็เป็นเหตุการณ์ที่มันพังไปมันจบไปแล้วนะคะ พลังงานของเขาที่เขาปิดหัวใจปิดตาตัวเอง อาจจะเพราะเขาลืมคุณไม่ลงนะคะ เขายังคงคงมั่นมั่นคงกับคุณอยู่ คิงถือเหรียญนะคะ ยังลืมไม่ได้ ยังคงมีคุณอยู่ในใจนะคะ สี่ไม้ คุณก็ยังเป็นคนที่ใช่ คนที่เขารู้สึกดีด้วย คนที่รู้สึกว่าพูดคุยกันได้ถูกคอ รู้สึกเข้าใจกันนะคะ แล้วก็เหตุการณ์ที่มันจบไปเนาะ หลังจากนั้นก็ยังมี Judgment นะคะ เป็นชะตาฟ้ากำหนดนะคะ แล้วก็ยังมี Queen ถือถ้วยที่ยังลืมไม่ได้นะคะ ทุกครั้งที่คิดถึงยังคงมีน้ำตา ยังรู้สึกอ่อนไหว รู้สึกอ่อนแอนะคะ ถึงอยากจะหันหน้ากลับมาพูดคุยกันอีกครั้งนะคะ